ของทีมสีแดงหรือเปล่ามาเนียนๆเอาแล้วครับ แล้วดูตำแหน่งขาวมาเก็บสีอะไรต่อได้ครับโอ้โหแต่ขาวมันไปใกล้แดงเหลือเกิน
โอ้โห
ได้ดำได้ดำ เพชรดำเลย
นี่ได้สองแต้มไหม
ได้สองแต้มนะแดงในหนึ่งแต้มหรือว่าสีสีแดงจะได้คูณสองนะครับเป็นสองแต้มแล้วน้ำเงินไปหลุมไกลไม่ลงนะครับ
ใช่ น้ำเงินลงนี่ก็จะได้ อืม อ่ะกันดีฮะ
ทีมดาราสอง
อ่ะ รอเข้าเบรกกันได้
มีโอกาสแก้ตัวได้ด้วย
ใช่ ขณะที่น้องใบพัดนี่ต้องโชว์ skill ตัวเองออกมานะฮะ
ต้องคนเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วแต้มแต้มปกติด้วยนะครับ
ครับ แต่ปกติด้วยแต่ว่าแกมีตุนละสิบสาม
อ่าไปเนียนๆโอ้โหดูครับ
นะ ดูดิฮะโอ้ย โชว์ฟรีฮะลูกนี้นะโชว์ฟรี
จะเลือกทำแต้มเพิ่มหรือจะเลือกวางเพื่อเก็บกินฟาวครับ
ขอร้องอย่าวางเลยนะ ขอร้องอย่าวางเลยนะ
โอ
เอ้ อโอ้ขนาดนี้เลย
ทีมดาราบอกว่ายิงแดงได้สองแต้มฟาวทีหกฟาวทีเจ็ดครับโอ้ไม่คุ้มครับ
ครับ อ่ะดูดิว่าน้องใบพัดจะใจอ่อนไหม
ใจอ่อนไหมจะวางหรือจะลุยต่อครับ
เออ ยังไงนี
โอ้โห
่